สวัสดีครับ ผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Altis ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นในจอขนาด เก้า นิ้ว ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM แปด rom หนึ่งร้อยยี่สิบแปด CPU แปด Core ยี่ห้อ Alpha Acoustic รุ่น Go Series นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ภาพแบบ สาม มิตินะครับ ปรับมุมมองกล้องได้ที่จอแบบนี้นะครับนี่อยากดูมุมซ้ายก็ฝั่งนี้ มุมขวาแบบนี้นะครับ พื้นที่รอบรถสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ ภาพ สอง มิติกดปุ่มนี้นะครับ จะขึ้นกล้องหน้า กล้องหลัง กล้องซ้าย กล้องขวา ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายกล้องขวา แล้วก็พื้นที่รอบคันนะครับ ในส่วนระบบออโต้ก็เข้าเกียร์ถอยครับ ขึ้นกล้องหลังเซตให้เห็นกันชนท้าย แล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับ ก็มีระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็ในการเดินทางก็ Google Map นะครับ แผนที่นำทาง มาดูการประมวลผลนะครับ ตัวนี้สเปคแท้นะครับ ประมวลผลไว้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะครับ แต่ปุ๊บติดปั๊บนะครับ ภาพคมชัดนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงดีนะครับ พักแสง พักแสงหน้าจอได้นะครับ เวลากลางคืนแบบนี้นะครับ หากต้องการให้ติดเข้ามาแต่พื้นที่หน้าจอนะครับ จะเข้าจอจากจากซอยก็เปิดกล้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับมุมกล้องได้แบบนี้นะครับ สองมิติสามมิติแบบนี้ได้หมดนะครับ นี่ประมวลผลไว้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะครับ ก็แผนที่นำทาง Google Map นะครับ ตัวนี้ก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ร้านสิทธิเจริญซาว เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ วันนี้มาติดตั้งที่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ใช้งานสองแอปพร้อมกันได้นะครับ ดูแผนที่กับ YouTube นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เราติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ